สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามา เช็คน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อสดที่เก็บไว้ในตู้เย็นเนาะครับ ก็ เมื่อวานผมก็ ทำการรีดน้ำเชื้อมา แต่ว่าจะผสมไปส่วนหนึ่งเนาะครับ แล้วก็ผมก็มาเก็บไว้เป็นการทดลองให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เก็บไว้ ข้ามคืนหรือว่าประมาณสิบสองชั่วโมงมันมันจะเก็บได้บ่นะครับ นี่ เป็นการทดลองนะครับ นี่คือ จะเป็นแผ่นสไลด์เนาะครับก็ นี่จะเป็นน้ำเชื้อ น้ำเชื้อสดที่ที่ผมเหลือจากการผสมเนาะครับเมื่อวานนี้ ผสมสด ไปแม่สาวเนาะครับสองหลอดมันได้ ได้สองร้อยกว่าซีซีครับสองร้อย กว่าๆนะครับ ก็ ผมก็เลยเอามาเก็บทดลองไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่ามันมันจะ ยังมีชีวิตอยู่บ่นะครับ นี่จะเป็นน้ำเชื้อที่ ยังบ่ทันได้วอร์มนะครับ ยังมี ตัวสเปิร์มยังมีการดิ้นแล้วก็เคลื่อนที่อยู่นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะเอา เอาอันใหม่ ใส่ลองเบิ่งนะครับตัวนี้ ผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วอันนี้สำหรับตัวนี้ครับ เอานี่ครับสำหรับตัวนี้เป็นอัน เพิ่งหยอด หยดลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำเชื้อเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะครับยังบ่ทัน ทำการ วอร์มนะครับ เพิ่งเอาออกมา การเคลื่อนที่ มันก็จะประมาณนี้เนาะครับ สำหรับคนที่ถามว่ามัน เก็บได้นานจักชั่วโมงนะครับก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของ ไอ้ตัวสเปิร์มของเรานะครับหรือว่าพ่อพันธุ์ รีดบ่อยบ่แล้วก็ มีการเว้นระยะในการรีดบ่นะครับ ถ้ารีดบ่อยก็ตัวสเปิร์มก็จะอยู่ได้บ่นานเนาะครับ อันนี้ผ่านมาสิบสองชั่วโมงนะครับ เป็นน้ำเชื้อสดนะครับพี่น้อง นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับ เอ่อน้ำเชื้อเขาแข็งแรงบ่นะครับพิจารณาเบิ่งว่า พี่น้องที่จะ มือใหม่นะครับสำหรับ เอ่อ อยากรีดรีดแล้วก็บ่บ่ต้องการจะมาตีสารละลายแล้วก็ถ้าจะทำการผสมเลยก็ ให้พิจารณาเอาครับ แต่ว่าต้องมีมีมีตัวนี้นะครับไว้ไว้คอย เอ่อ เช็กน้ำเชื้อว่าของเรามันมันมีการเคลื่อนที่ได้ดีบ่นะครับ อันนี้เป็นน้ำเชื้อสด ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
จะมีไอน้ำอยู่หม้องหั้นบ่ได้ยินเสียงปืดปืด